แก
อะไร
มาทำอะไรตรงนี้ ฉันเข้าห้องน้ำอยู่ออกไป
ไม่แกไม่รู้สึกแปลกหรอทั้งๆที่เราเข้าเมืองไม่ได้แต่บอสเรียกเรามาในเกม Goose Goose Duck อะ
นั่นน่ะดิทำไมอ่ะ
เฮ้ยฉันก็ไม่รู้
เขาเรียกประชุมนี่
ไปไปไป เอ้ยล้างตูดหรือยังอะ
ฉันขอล้างมือแป๊บ
เออ
ล้างแล้ว
ก่อนนะไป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 ซุ่ม
อันยองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้
โอ้โห
วันนี้อ่ะมันเป็นวันที่ เยอะไหมเยอะไหม
เยอะสุด
แต่นี่คือยังน้อยอยู่นะ วันนี้เป็นวันที่เราจะขึ้นแก๊ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมืองดันปิดพี่เลยเรียกพวกเองมาประชุมใน เป็ด Simulator
เพื่ออะไรอ่ะ
เพื่อเราจะมากระชับมิตรความสัมพันธ์ของหลาย ๆ คนที่เพิ่งมารู้จักกันกับน้องใหม่ ๆ ด้วย
เกมนี้มันได้ข่าวว่ามันเป็นเกมทำลายความสัมพันธ์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ อย่ามาหลีตาแบบนั้นสิแกดูตาฉันสิฉันแบ๊วสุด
มัน ก็เป็นการทำลายสัมพันธ์แต่เราจะทำให้รู้ว่าเราจะโกรธกันเพียงใด แต่อย่างน้อยเราก็ยังอยู่ใต้หลังคาเดียวกัน
ว้าว
ใช่แบบนี้ฝาก JJPP มาขึ้นปลาใสด้วย
ตบมือตบมือ
ก่อนฉันไปใส่ก่อนนะ
ปอแปะปอแปะปอแปะ
รอบนี้ฉันจะพูดแล้วนะ กราบขอบคุณค่ะ
โอ้
เป็นคำพูดที่ดีมากเลย
กินใจมากครับพี่กินใจมาก
ต่อไปตาฉัน
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
เอ้านึกว่าจบไปแล้วนั่นน่ะอ่ะเธอก่อน
เอาใหม่อันนี้พูดจริงๆแล้วนะ
โอเค
พูดแล้วนะ1 2 3สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงแล้วก็
soomnyvivii
รอบนี้นะคะ พวกเราเอาแก๊งพฤษภามาอยู่ในเกม Goose Goose Duck กันนั่นเองค่ะวู้ฮู้ คือคนเยอะมากอะรอบเนี้ยแล้วฉันก็แบบว่าฉันไม่ค่อยมั่นใจในฝีมือตัวเองเท่าไหร่ด้วยอะปัง
ฉันก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าก็ต้องบอกก่อนนะคะว่านี่ไม่ใช่เกม GTA เนาะฉะนั้นเราจะเรียกกันว่าตัวเองว่าปางกับแจงนะคะ ทุกคน
ครับผมถ้าอย่างนั้นเนี่ยลองไป test ฝีมือกันเลยก็ได้ครับ แต่ผมบอกก่อนนะว่าผมเป็นคนที่โกหกไม่เก่งครับ
ไม่ต้องพูด
<laughs> ไปลุยกันเลยพี่เฮ้ยเดี๋ยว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 แกเห็นความแตกต่างวะ
แตกต่างอ๋อ
ไอพวกกระจอกไม่มี skin นะ ฉันมี skin นะเขาจะจันเท่
ไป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 บอสเริ่มเกมเลยดีกว่า เฮ้ย นักแปลงร่างสามารถแปลงร่างเป็นผู้เล่นคนอื่นได้ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map Goose Goose Duck แล้วนะคะทุกคน
ไม่แกที่นี่ที่ไหนฉันยังไม่รู้เลยว่าที่นี่ที่ไหน
เอาก็ที่ไง
ฉันเป็นคนดี
เมืองสมฮือ
แล้วยี่คนนี้เป็นใครอะทำไมชี
เฮ้ย
มานั่งตรงเนี้ย
พอ
แอะ สนใจมาเที่ยวร้านของผมเปล่าล่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
ผมเปิดร้านกาแฟน่ะมาไหม
ผมไปด้วยดิแปะ
มาเลย มาเอามายืนไปข้างนอกสิมายืนข้างในทำไมเป็นบาร์ของผม
โอเคแปะ
จะทำ quest อะ
quest คืออะไรอ่ะ
รับอะไรดีล่ะ
แล้วทุกคนหาย
พวกหนุ่มๆสาว
ๆผมขอเป็นกาแฟเย็น
กาแฟเย็นเอากาแฟเย็นใส่น้ำแข็งหรือไม่ใส่น้ำแข็งล่ะ
เฮ้ยไอ้เล็บมันขึ้นมาจากท่อ
ไม่ได้เป็น
เราต้องทำตัวตื่นตระหนกไว้ค่ะทุกคนแฮะ แฮะ แฮะ
ไม่มีอะไร
แฮะ ปีปอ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 สุกาเอาละครับเมื่อกี้เราได้ทำการปาดไปแล้วหนึ่งคนนะคะ
ไม่ได้เป็น
เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
ไอโอมเมื่อกี้มัน
ไอโอม
ไอโอม
เมื่อกี้ฉันเกือบจะโดนฆ่าตายซื้อแค่นี้แหละ
เออใช่เห็น
ไอโอม
ไม่ได้เป็น
จะบอกว่าตอนที่เจอศพอะคือกำลังจะวิ่งเข้าไปกด report เลยแต่ว่ามีคนกดกิ้งกิ้งก่อนเมื่อกี้วิ่งมากับไอ้แฟน
เอาแล้วแต่ ปางว่าไอโอม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เราอยู่ด้วยกันตลอดเล่นไลท์อะ
ผมเป็นอะไรไม่รู้อะที่มันมุดท่อได้อะ
อ้าวเป็นฆาตกร
นั่นแหละ
ไปเลยฆาตกร
เฮ้ยเราโหวตเอาโหวตอะไรเอาโหวตอะไรอะฮัลโหล
โหวตตัวมุดท่อไง
นัวเหรอ
มันผมไม่ได้เป็นเนี่ย
เลดไลท์มันมุดท่อ
เลดไลท์มุดท่อ
เขาไปโดโด้นะ
เขาชัดเจนแล้วนะ
ไม่เป็น
อ่ะเลสอ่ะพี่จะบอกว่าอย่างน้อยอ่ะพี่ก็เชื่อใจเองไว้
ลาก่อน
เองพี่ก็รอดเอารอด
respect เว้ย
เลสเปกไว้
ลาก่อนเล่นไลท์
เต็มตีน
คนผิดก็ต้องตายอย่างนี้เลย
เจอกันใหม่
กลัวเหลือเกินเว้ย รู้ไหมพี่พีกำลังทำอะไร พี่กำลังคุยกับนกพิราบถามหา
อยู่แก๊งเดียวกันก็ต้องไว้ใจกันถูกเปล่า
ใช่พวกเรา
อยู่แก๊งเดียวก็ต้อง
ไว้ใจกันให้มากที่สุดทุกคนไว้ใจกันให้มากที่สุดไว้ใจกัน
ครับช่วยด้วยครับ
ไว้ใจกันให้มากที่สุด
อยู่แก๊งเดียวต้องไว้ใจกันถูกหรือเปล่า
จริงไว้ใจกันให้มากที่สุด
นายเนี่ยนั่น
อ้าวมันก็ดูแมปตัวเองดิ
ไว้ใจกันให้มากที่สุด เราต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดค่ะทุกคนเพราะว่าเราทำการปาดไปแล้วหนึ่ง
ว้าวมีคนตาย
เกิดอะไรขึ้น
ใครอ่ะ
ฟังผม ผมกับพี่ผมกับบอสอ่ะกำลังคุยกันเรื่อง quest แล้วทีเนี้ยถามยศว่ามี quest ไหมมันถามว่า quest คืออะไรอ่ะดูตรงไหน แปลว่ามันไม่มี quest พี่
ก็เลยบอกว่าไหนเองลองกด tab ขึ้นมาสิ บอกว่าไหนล่ะ quest พี่
ยศน่าสงสัย
มันก็
ไม่พี่หรือเป็นโดโด้พี่
เฮ้ยมันเป็นโดโด้โอเคโอเคอย่าโหวตไอ้วดอย่าโหวตไอ้ยศไอ้ยศเป็นโดโด้
เอาแล้วจะโหวตใคร
ฉัน
ข้ามไปก่อนก็ได้
หนูข้ามก่อนละกัน
เออข้ามเราข้ามได้
คือน่าสงสัยละหนึ่งยศพูดอะไร
หน่อยจะโหวตฉันเหรอเจอศพพอดีอะ
ยศต้องพูดอะไรสักหน่อย
ไม่เป็นไร
พอดีไงเอาดีๆใช่หรือมั่วโชว์หรือไม่
ยศเป็นโดโด้หรือเปล่า
ถามเลสดิถามเลสดิ
เออเห็นก็เดินมาเพราะไผ่ก็เห็นศพก็เลยบอกให้ไผ่กดโหวต
อันตรายนะจับ
ไอ้ไผ่อะไม่น่าเป็น
คิดว่าใครน่าสงสัย
ยศ
อุ้ย
อะไรก็ยศอะไรก็ยศอ่ะ
ตอนนี้
แต่ยศไม่ยอมกดข้าม
ฉันสงสัยเยซูมี่นะชีพูดเก่งแปลก
ไผ่อะ
ฉันพูดเก่งอยู่
ปกติมันก็พูดมากอยู่แล้วนะ
บาง เออปกติปางก็พูดมาก
ฉันจะปิดปากแกยายแฟนยายเจเจก่อนดีกว่า เรายังไม่ค่อยคุ้นเคยกับ skill มากเท่าไหร่นักนะทุกคนทำไมต้องมองตาฉันแบบนั้น ชื่ออ่านว่าอะไรนะ
ตาแบ๊วสุดเลยอ่ะ
มีว่วงมิด
มืดมิด
อ๋อมีว่วงมิด
ไม่ใช่มืดมิด
มีว่วงมิดใช่ไหม
มืดมิด
อย่าตามมา
เนี่ย ไปด้วย
อุ๊ปส์
ๆบาวา บาวา อีวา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 เราจะทำอะไรฉันวาวาเราจะทำอะไรฉัน
โซจะเดินออกจากประตู
เรามีอะไรเราพูดมาเลยแกจะทำอะไรฉัน
ขอพูดแป๊บนึง ขอพูดแป๊บนึงขอพูดแป๊บนึง
ต่อหน้าต่อตา
จะบอกว่าไอ้เมอร์ลิกอาจจะไม่ได้เป็น เพราะว่ามันอาจจะเป็นคู่รักกับใครสักคนนึง
เอาพี่รู้ได้ยังไง
เพราะว่าอยู่ๆอ่ะ มันหัวหลุดต่อหน้าเลย
เฮ้ย
อย่าบอกว่าแกมีอะไรที่จะ
แต่เมื่อกี้ดำ
ฉันจะเดินออกจากประตูแล้วมาติดเธอ
ยศเลสอ่ะอยู่ด้วยกัน
ใช่จะอยู่พี่เลส
แล้วก็เจอลูก้า
ใช่ก็เป็นพยานได้ก็ไม่ได้เป็นแล้วก็เดินผ่านมาสักพักก็
เรา
ว่าพี่เลสปะพี่เลสดู
พี่อยู่3คน มีเมอร์
อยู่กับยศอ่ะ
มีเมอร์กับ
เอาจริงว่ายังไม่เจอใครเลย
เวฟกับเวฟ
และไผ่ แล้วก็ไผ่แต่ตาย
ไม่ถ้าเกิดยศถ้ายศเป็นอ่ะเลสต้องตายแล้วอยู่ด้วยกันแบบ
แต่วาวาคือนั่งใส่ถูกไหม
เอาออกก่อนเลย
ดูลิ้นน้ำดูลิ้นน้ำจ๊อกจ๊อกอยู่เมื่อกี้นี้
อันนี้ว่าใครอ่ะ
โอเคพี่วาวา
วาวา
รู้ว่าฉันตามน้ำแล้ว
เวลาก่อนเจอกัน สวย
อย่ามา มองตาฉัน ลาก่อนนะจ๊ะวาวา วาวา001ไปแล้วด้วย ต่อไปนะคะ ถ้าเราจะโบยใครสักคนเนี่ย พี่ปางคิดว่าถ้าเราแปลงร่าง มองตาหนูสิ
เคสนี้กัน เฮ้ย ขอท
พี่มองตาหนูดิ
ว่าอย่างนี้เลยนะบอส ผมยอมไม่มี skin ดีกว่าวะถ้าให้ผมใส่ผมแบบบอสอะ
ำอ้าว
โคตรแรง
เองไม่รู้จักเหรอว่า
อย่าพี่เลสบอสบอสช่วยด้วยพี่เลส
บอส บอส บอสเป็นหรือเปล่า ฉันฆ่าเอง ฉันเป็นนายอำเภอ
อะไรวะพี่
บอส
ชั่วมาก ชั่วมาก
เป็นอะไรไม่รู้อ่ะมันมุดท่อได้อ่ะ
ชั่วมาก ยายเจ๊
เอาเล่าผมซะเต็มกราฟอ่ะ
ว่าแล้วว่าแล้ว
ยายจะใจคือร้ายมากสนุกจะชนะอยู่แล้ว
เอาแกก็ตายแล้วเหรอ
ฉันฆ่าแกเองแหละยายแฟน
ผมจะบอกว่า ผมจับฆาตกรคนชั่วได้แล้วครับทุกคน
เสียง
ไม่มีใครพูดเลยเหรอ ฮัลโหล
แล้วนี้คือเป็นหักกันหมดเลยเหรอครับ
ณที่นี้คือมันต้องมีคนที่เป็นคนหนึ่งครับ คน
เอ้ยแต่
อาจจะไม่ได้อยู่
ยศเห็นอยู่กับพี่แจงนะเว้ยอยู่กับพี่แจงนะเว้ย
กับพวกเรา ตอนนี้คนที่น่าสงสัยอะน่าจะมีเมอร์ลิกกับเวฟ เพราะว่าเมื่อกี้เจอศพของแฟนก่อน แล้วคิดว่าศพแฟนนั้นน่าจะโดนฆ่าคู่กับอีกคู่หนึ่ง
เชียร์ยศ
อย่างหนึ่งเมื่อกี้แจงอ่ะเป็นนายอำเภอ แจงเห็นไอ้ปางแปลงร่าง มันไม่ยอมคุยกับแจงแล้วเห็นมันแปลงร่างต่อหน้าต่อตาแจงก็เลยกดฆ่ามัน แล้วมันก็ตาย
ถ้าฉันคือใจ
ผมบอกกันนะผมไม่ได้
ไอเป็นนี่
เวฟมีอะไรจะพูดไหมครับ
ผมไม่ได้เป็น
นี่แหละ
เมอร์ลิกมีอะไรจะพูดไหมครับ
ผมก็ไม่ได้เป็นครับ
โอเค
ไอ้มันนัวจัดจัดชอบว่ะตัวมาก
ชนะแล้ว
ทำน้ำหาไข่มุก
ตุ้งตุ้ง
อ้าวเว็บโดนเฉย
ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งวิญญาณ
ตอนนี้ในอำเภอกำลังจะตายในไม่ช้า
แอะเดินไปคู่กันทำลายกัน
ฆ่าเลย
ยศหนีอยู่ยศหนีอยู่
ฆ่าเลย
พี่เขาอยู่
หนีใครหนีใคร
เนี่ยหนีพี่เบอร์รี่
ฆ่าเลย
หนีทำไมอ่ะ
จะรออะไร
เดี๋ยวไงที่เขาเป็นแน่
กราบกราบกราบ
เก้า
แต่เราจะบอกว่าเมื่อกี้ คือลูก้ากับสมยศอะอยู่กับแจนตลอดเวลาประมาณ2 ตาแหละ
บอสแยกทางกับผมไป
เมอริกเอาไง
ปาดไม่ได้
เมอริกคิดว่า
ยศเป็นนักเรียนแบบ
เฮ้ยยศก็ว่าพี่แจงเป็นว่ะ
จริงครับ
ยศก็ว่าพี่แจง
เดี๋ยวก่อนทุกคนเอางี้ทุกคนมายืนเมอริกเรามองตาแจงนี่เรามองตาจ้องเข้ามาในตาแจง ไม่ลองจ้องเข้ามาในตาแจง
ครับกำลังโดนหลอก
วู้ฮู้ วู้ฮู้เห็นไหม บอกพี่แจงเป็นแจงไม่ได้เป็นแล้วกันนี้แจงไม่ได้เป็น
เฮ้ยก็เราไม่พลาดกันได้พี่
แต่ยังไม่ได้ทำเลยเลย
ทำไมวะ
ไม่มีใครเชื่อผมเลย
วิ่งตามทำไมก่อน
ปางเมื่อกี้เราคุยอะไรกัน เป็นแก๊งต้องเชื่อใจกันใช่ไหม
ใช่เป็นแก๊งต้องเชื่อใจกัน
สุด
<laughs> โอเค
ผลของการเชื่อใจ
เมื่อกี้เห็นตาบ้องแบลไปจ้องหน้าทีกลายเป็นร่างผมเฉยเลย